สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือคลิปของ Minotaur Chapter นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวของ Chapter Master ของเขากันครับว่าเขาเป็นใครแล้วก็มันมีทฤษฎีมากมายนะครับว่าตัวของเขาเนี่ย มันมีอะไรแปลกๆอยู่ครับที่เราต้องมานั่งหาคำตอบกันเองนะครับคือมันจะมีทฤษฎีมากมายเลยครับซึ่งในช่วงหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงทฤษฎีนะซึ่งมันไม่ได้เป็นของ Official ดังนั้นก็ขอให้คิดว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับในหมู่ของ Community เนาะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก Asterion Moloc ครับเป็น Chapter Master ของ Minotaur มีฉายามากมายครับที่เรียกกันไม่ว่าจะเป็น Master of the Minotaur Bringer of Wrath The Brazen Warlord แล้วก็ Spear of Judgment เขานะครับเป็นผู้ที่นำความตายแก่ศัตรูของมนุษยชาติมาแล้วนับต่อนักโดยเฉพาะเหล่าผู้ทรยศ นักรบที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน ร่างกายของเขาครับถูกซ่อมแซมด้วยจักรกลแทบจะทั้งตัว บาดแผลที่สามารถสังหาร spacemarine ได้สำหรับ asterion แล้วครับมันแทบจะไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย เขาเป็นนักวางกลยุทธ์ที่เก่งกาจและก็โหดร้ายมากครับโดยมากแล้วจะเป็นการวางแผนบทขยี้ศัตรูจนสิ้นซากครับและตัวเขาเองจะอยู่ในแนวหน้าการบุกอยู่เสมอโดยบ่อยครั้งพร้อมกับหน่วย Terminator ที่คอยตีฝ่าศัตรูออกไปแม้จะดูป่าเถื่อนครับแต่เขาเนี่ยแท้จริงแล้วมีความใจเย็นแล้วก็วางแผนเอาไว้อย่างแยบยลมาก ยิ่งเป็นเรื่องของการบุกยึดหรือว่าตีแนวป้องกันครับเขาเนี่ยแสดงฝีมือออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและแน่นอนครับเขาเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของการใช้อาวุธระยะประชิดเป็นหลัก เมื่ออยู่นอกการรบครับหาก moloc ไม่ได้อยู่ในพื้นที่การรบ เขาจะถูกพบได้อยู่บนบัลลังก์สีทองแดงครับที่ใจกลางยานจู่โจมหนักเดลอสคราธาครับซึ่งมันมีเขาวงกตอยู่ข้างในนั้นด้วยนะซึ่งเขาจะอยู่ตรงกลางเขาวงกตนั้น รายล้อมไปด้วยข้อมูลมากมายครับที่ส่งมาจากสนามรบและก็สวิเตอร์ครับคอยรับใช้รายงาน list ของผู้เสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา เขาไม่สนใจนะครับว่าจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อพี่น้องตนเองไปเท่าไหร่เพื่อรับชัยชนะแต่ว่าความสูญเสียนี้ คือบทเรียนที่ moloc ครับจะนำไปปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการศึกในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือเขาคอยเรียนรู้ตลอดเวลาครับเขาไม่ได้ย่ำอยู่กับที่แล้วก็ใช้วิธีย่ำเดิมๆไป เนื่องด้วยตัวของ Minotaur Chapter ครับ มักจะถูกใช้เพื่อไล่ล่าเหล่าผู้ทรยศแล้วก็พวกที่แตกแยกออกไปจากอิมพีเรียมครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าพวก Renegade Marine นะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นคำสั่งที่มาจาก High Lord of Terra ด้วยเหตุนี้ครับตัวของทั้ง Chapter แล้วก็ตัวของ moloc เองครับจึงมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้และวางแผนกับการจัดการกับเหล่า Astartes ที่นอกลู่นอกทางนี้ไปได้ สำหรับ moloc แล้วนะครับเหยื่อเหล่านี้พวก spacemarine เหล่านี้ครับถือว่าสมควรแล้วที่จะต้องพบกับความเกรี้ยวกราดขององค์จักรพรรดิและก็เป็นการทดสอบความสามารถของพวกตนด้วยครับว่าเหล่า Minotaur และตัวเขาเนี่ย สามารถรบจริงกับวิธีการพวกนี้ได้ขนาดไหน การที่ Minotaur ครับเข้าร่วมสงคราม Badab War ครับหนึ่งในเหตุผลนะครับที่เขาเข้าร่วมนอกจากว่าเป็นคำสั่งของ High Lord แล้ว นั่นก็คือว่าเขาเนี่ยต้องการฝึกฝีมือครับว่าเนี่ยถ้าหากว่าต้องไปต่อสู้กับศึกใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ด้วยความมั่นใจของเขาเองครับเขาก็ต้องพบกับความเก่งกาจของ Lamenters ครับที่แม้จะมีกำลังพลน้อยกว่า แต่กลับสามารถทำให้ Minotaur เนี่ยสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากได้ ทั้งที่พวกเขานะครับ มีทั้งกำลังพลแล้วก็อาวุธที่ดีกว่า ซึ่งนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เขาชนะก็เพราะว่ามีคนที่เยอะกว่า แล้วก็มีอาวุธที่ดีกว่าครับและสามารถกดดันได้อย่างต่อเนื่อง 17 ชั่วโมง จนกระทั่ง Lamenters เนี่ยยอมแพ้ไป ถ้าใครได้ฟังเรื่องของ Lamenters ครับจะทราบดีว่าจริงๆเขาว่าหนีได้นะ ถ้าหากว่ายานแม่ของเขาเนี่ยไม่เสียหายซะก่อน คือยานแม่มันเสียหายไง ก็เลยหนีไม่ได้ ถ้าไม่งั้นนะเรียบร้อย Minotaur ก็ Minotaur เถอะ ต่อมาครับหลังจากสงคราม Badab War Chapter ก็เข้าสู่สภาวะฟื้นฟูครับ แล้วก็ปะทะกับ Necron ครับ ครั้งนั้นครับ moloc เนี่ยได้กลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของการรบครับ เป็นศึกที่โอเฟียนครับเหล่า Minotaur นะครับได้ต่อสู้กับสิ่งอื่นที่ท้าทายกว่าเดิม นั่นคือเหล่า Necron นั่นเองครับ ไม่ใช่พวก spacemarine ต่อไปแล้ว และเขาก็แสดงให้เห็นได้ว่า ยังไม่มีประสบการณ์มากพอครับที่จะสู้กับพวก Necron ได้ การศึกนี้ครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายอิมพีเรียมครับสูญเสียดินแดนแถบนั้นไปทั้งหมดเลยจนต้องถอนตัวออกมา ตัวของ moloc เองครับลงสู่สนามรบแล้วก็บาดเจ็บสาหัสครับล่องลอยอยู่ในอวกาศจนกระทั่งถูกเก็บกู้ร่างไปครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ แน่นอนครับช่วงเวลานั้นเขาก็ฟื้น chapter กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบกับเหล่า Death Guard ครับ Death Guard ครับเขาโผล่มาพร้อมกับ Great Rift ครับก็คือช่วงเวลาเดียวกับที่กาลิมานะครับเขาเริ่มเดินทางแล้วก็ออกทำ Indomitus Crusade ครับ ในการต่อสู้ครับทาง Minotaur เนี่ยชนะครับแต่ว่าสูญเสีย gene seed ทั้งหมดครับที่เก็บไว้ไม่ว่าจะจากร่างของทหารที่ตายไปหรือว่าที่เก็บไว้ในคลังครับถูกการปนเปื้อนของเนอร์เกิลครับจนหมดไม่สามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ เขาจึงต้องกลับมาตั้งหลักที่เทราครับเพื่อขอ gene seed ชุดใหม่ แล้วก็ได้กำลังพลของไพมาริสมาด้วย ก็คือว่ากลายเป็นกองกำลังแรกๆที่ได้ไพมาริสไปใช้นะครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของการที่ว่ากลับมาเทรานะครับเพื่อทำการฟื้น chapter แล้ว ยังมีเรื่องของการที่ว่าเขาเนี่ยถูกเรียกมาโดยอดีต High Lord นะครับมาช่วยปกป้องพวกเขาจากการกบฏในการยึดอำนาจหลังจากที่ตัวของโรเบเต้กาลิมานครับออกไปทำศึก Indomitus Crusade ก็คือว่ากาลิมานเนี่ยตอนนั้นครับเขาทำการเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่ทั้งหมดเลยพวก High Lord ที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยถูกปลดออกหมด พวกนี้ครับก็เลยก่อกบฏขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่ได้ พวกเราจะยึดอำนาจคืนขึ้นมา แล้วก็ทำการยึดเทราได้นั่นเองครับ แต่แล้วครับพวกเขาเนี่ยก็หารู้ไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันคือแผนการของกาลิมานครับที่ต้องการจะล่อเสือจากถ้ำว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวร้ายซ่อนอยู่ในเงามืดทั้งหลาย แน่นอนครับพวกนี้ก็โผล่หัวออกมากันหมด ตัวของ Minotaur ครับมีส่วนร่วมตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยดันไปอยู่ฝ่ายภักดีที่ผิดครับ ผิดจริงๆ หลงผิดไปมากๆเลยไปปกป้องเจ้านายที่ทรยศ กล้าเข้าไปปะทะกับ Custodes แล้วก็ Sister of Silence ครับจบลงด้วยความสูญเสียมากมายของ Minotaur ครับส่วนทาง Custodes ครับเท่าที่ผมเช็คมานะสูญเสียเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นหรือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ Sister เนี่ยก็สูญเสียไปพอสมควรนิดนึง ในการศึกนี้นะครับมีระบุเอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า Watcher of the Throne ครับ Volume 2 ช่วงท้ายๆของเล่มนะครับประมาณ chapter ที่ 25 จะเป็นการเล่านะครับจากสายตาของ Shield Captain วาเรียนนะครับว่าในขณะที่พวกเขานะครับเหล่า Custodes เนี่ยแล้วก็ Sister of Silence ปกป้อง High Lord ที่ภักดีอยู่ถูกล้อมโดยกองกำลังกบฏเฮกซ์คาซี่ครับเหล่า Minotaur นี้เข้ามาในห้องโถงประมาณ30นาย ทั้งหมดครับทำท่าทางราวกับว่าตนเองเนี่ยเป็นเพชฌฆาตจะสังหารพวกเขาสำหรับพวกเขาแล้วนะครับที่ได้ประมือกับไพมาริสมาแล้วครับถึงแม้ว่าไพมาริสเนี่ยจะเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่ายังไงครับมันก็ไม่ท้าทายเท่าไหร่นะครับสำหรับ Custodes แต่ตัวของ moloc เองครับที่เขาน่ากลัวที่สุดณตอนนั้นเองครับ Minotaur เนี่ยทำการจัดเรียงพื้นที่ครับแล้วก็ให้ moloc เนี่ยเดินเข้ามาครับเรียกว่าเหมือนพาให้ Chapter Master เนี่ยเดินมาอย่างโดดเด่นเลยกะว่าจะท้าตัวต่อตัว วาราเรียนครับสังเกตท่าทางแล้วก็พยายามวิเคราะห์ moloc ครับพยายามหาจุดอ่อนให้ได้ว่าเจ้านี่มันมีจุดอ่อนอะไรบ้างเขาคิดว่า moloc เนี่ยอาจจะเป็น automaton ด้วยซ้ำครับหรือว่าเป็นไซบอร์กที่ถูกสร้างขึ้นมาจากห้องทดลองลับอันชั่วช้าแล้วปล่อยสัตว์ร้ายเช่นนี้มาบนโลกใบนี้ เขานะครับไม่มั่นใจเลยว่าตนเองเนี่ย จะสามารถเอาชนะ moloc แบบตัวต่อตัวได้ทั้งที่เขาเป็น Shield Captain นะ แต่หากว่าเป็นโรเบเต้กาลิมานก็คงไม่ขนามือของไพรมาร์คหรือว่าอาจจะต้องถึงมือกัปตัน General นะครับของ Custodes ก็เป็นได้ก็อาจจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าครับการต่อสู้นี้ไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่า moloc เนี่ยถูก High Lord ที่ภักดีครับกระโดดเข้ามาแทรกแซงระหว่างกลางครับกระซิบบางอย่างพร้อมกับชูตาสัญลักษณ์ประจำตัวครับท่าทีของ moloc ครับที่เปล่งรังสีอำมหิตออกมาครับก็หยุดชะงักไปครับแล้วก็ราวกับกลายเป็นสัตว์ร้ายที่ถูกตึงแขนตึงขาไว้ตัวของวาเรียนครับสังเกตบอกว่า moloc เนี่ยดูท่าทางผิดปกติไปอย่างมากเมื่อนั้นเองครับ moloc เนี่ยจึงสั่งยอมถอยทัพแต่โดยดีครับทำการสั่งให้ Minotaur เนี่ยถอยกลับไปแล้วก็ออกจากที่นี่ สรุปแล้วไม่มีการลงโทษใดๆต่อ Minotaur เลยครับส่วนพวกกองกำลังอื่นของ Imperial Guard เนี่ยก็ถูกลงโทษไป แล้วก็ไม่มีใครทราบได้ครับว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเนี่ยสู้เพื่อใครกันแน่นี่นะครับเป็นเพียงคำบอกเล่าจาก Shield Captain วาเรียนเท่านั้นนะครับว่าเนี่ย moloc เนี่ยเขามีลักษณะอย่างนี้ไม่มีการปะทะกันนะครับระหว่างตัวของ Asterion Moloc กับ Shield Captain วาเรียนก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเนาะน่าจะมีสักหน่อยนึงจะได้รู้ว่าแบบโอ้โหมันเก่งขนาดไหนหรือว่าเปิดเผยความจริงได้แต่จุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเขาพูดว่าหรือเจ้านี่เป็น automaton คือเป็นไซบอร์กนั่นแหละครับที่ถูกดัดแปลงมาแบบขั้นขีดสุดแล้วเลยจับไม่ได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ เป็นเวลาหลายร้อยปีครับที่ Minotaur เนี่ยมีตัวตนของ Asterion Moloc ครับเขาทำงานมาเกือบ 500 ปีแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นหน้าเป็นตาของ Minotaur โดยปริยายแน่นอนว่าเหล่า Astartes จาก chapter อื่นครับรู้จักชื่อเสียงของ Minotaur เป็นอย่างดีครับแล้วก็จะนึกถึงตัวของ Asterion Moloc ครับไว้อันแรกเลยว่านี่นะไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบนี้พวกป่าเถื่อนอย่างงู้นอย่างนี้หากแต่ไม่มีใครทราบเลยครับว่าตัวตนที่แท้จริงนะครับเนื้อแท้ของเขาแล้วเนี่ย moloc เนี่ยเป็นใครแม้แต่ Inquisition ครับที่พยายามค้นหาความจริงนี้ก็ไม่ทราบมีเพียง High Lord ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ตัวตนอันดำมืดและเต็มไปด้วยปริศนามากมายครับไม่สามารถที่จะไขความลับนี้ได้หาก High Lord เนี่ยไม่พยายามเปิดเผยความจริงที่ชัดเจนที่สุดนะครับเกี่ยวกับตัวของ moloc ครับก็คือว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นของจริงเขาได้ทำการสังหาร Chapter Master นะครับของ Astartes นะครับที่เป็นพวก Renegade Marine นะครับไปจำนวนมากแล้วหลาย chapter รวมถึงยึดของมาด้วยแน่นอนว่าพวก Xenos ครับอย่างพวก Orc Warboss เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจะหลบเลี่ยงไม่ได้ก็เจอประจำพวกโจรสลัดครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอลด้าหรือว่าพวกคนธรรมดาก็เจอมาหมดแล้วยกเว้นแต่พวกคลาสพิเศษอย่างพวก Tyranid อะไรเงี้ยยังไม่มีประวัตินะครับว่าเจอ และแน่นอนครับก็คือพวก Chaos Champion ครับที่กล้าเผชิญหน้ากับพวกเขาก็จบชีวิตลงโดยฝีมือของ Asterion Moloc คนนี้ ถึงจะแกร่งขนาดนี้ครับ moloc ที่ไม่เคยปะทะกับ Necron เลยครับต้องบาดเจ็บหนักจากการโจมตีอย่างสิ้นหวังก็คือเขาโถมกำลังใส่เข้าไปเลยกะว่าจะบุก Tomb World แล้วก็จบๆไปแต่กลายเป็นว่าไม่สำเร็จครับพ่ายแพ้กลับมาตัวของ moloc เนี่ยถูกทิ้งไว้ในอวกาศอยู่ครู่ใหญ่ครับจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือต่อมา บาดแผลของเขานั้นนะครับเขาว่ากันว่ามันรุนแรงนะครับเกินกว่าที่ใครจะเชื่อได้ว่าคนคนนี้จะรอดได้แต่เขาครับก็รอดกลับมาแล้วก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ moloc เนี่ยถูกคาดเดาว่าตายไปแล้วยังมีเหตุการณ์ถึง6ครั้งก่อนหน้านะครับที่เขาบาดเจ็บหนักประเภทที่ว่าใครเห็นก็ว่าตายครับแต่ตัว moloc นั้นกลับไม่ตายใดๆก็ตามครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่น่าพูดถึงที่สุดก็คือว่าเหตุการณ์ที่เขาไปต่อสู้กับทาง Night Reaper ครับก็เป็นพวก Chaos นั่นแหละครับ เหตุการณ์นั้นนะครับมันมีการบุกขึ้นยานไปแล้วยานลำนั้นครับมันกำลังจะระเบิดซึ่งตัวของ moloc ครับก็อยู่ในนั้นครับประเด็นก็คือว่า คนบนยานนั้นนะครับแล้วถ้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามครับเสียชีวิตทั้งหมดเพราะยานเนี่ยระเบิดออกแต่ตัว moloc ครับรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียวอันนี้ก็เป็นอะไรที่ราวกับว่าปาฏิหาริย์ไม่มีใครทราบได้ครับว่าสรุปแล้วเขารอดมาได้ยังไงแต่ที่แน่ๆและชัดเจนก็คือว่าร่างกายของเขานะครับคนคนนี้ moloc คนปัจจุบันใช้คำว่าคนปัจจุบันแล้วกันเนาะก็คือว่า แทบจะทั้งตัวครับถูกทดแทนด้วยจักรกลไปแล้วครับมากมายและแต่ยังคงปฏิบัติงานราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ผมใช้คำว่า เขาใกล้เคียงกับเขากล้ามากก็คือแต่แทบจะไม่มีแขนมีขาที่เป็นมนุษย์แล้วอ่ะคือเป็นจักรกลเกือบหมดแล้วว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้าอุปกรณ์ประจำตัวของ moloc ครับก็จะมีอยู่3อย่างนะครับที่ใช้เป็นประจำ 1. Tartaros Pattern Artificer Terminator Armor ครับ เป็นเกราะ Terminator ปรับแต่งพิเศษ สร้างขึ้นมาโดยมีพื้นฐานเป็น pattern ของ Tartaros ครับที่นิยมใช้ในช่วงของ Great Crusade เรียกว่ามันคือสมบัติอันล้ำค่ามากๆของ chapter ตัวเกราะชิ้นนี้นะครับเขาให้สเปคว่ามีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความอึดไว้แน่นอนว่ามากกว่าของรุ่นอิโดมิทัสครับแต่ไม่เท่ากับของคาทาพลาสติกนะครับที่อึดกว่าหนากว่า อันนี้ก็คือเบากว่า แต่ว่าก็ยังมีความแข็งแกร่งไม่แพ้กันทำออกมาในรูปแบบนะครับของพวกกรีกนะครับเป็นนักรบสปาร์ตันดูหน้าตาก็ประมาณนั้นแหละครับ ชิ้นที่2ครับก็คือ Heroic Storm Shield ครับคือโล่ Storm Shield รูปร่างพิเศษครับที่สร้างขึ้นมาให้กับ moloc โดยเฉพาะ มีแรงบันดาลใจครับจากวัฒนธรรมโบราณเฮริก หรือว่าของกรีกนั่นเองครับแน่นอนว่าเป็นแนวสปาร์ตันเช่นเดียวกัน 3 ครับชิ้นสุดท้าย The Black Spear ครับเป็นหอกโบราณประจำกายครับที่ว่ากันว่าเคยถูกใช้โดยคัสโตดีครับตัวหอกนี้นะครับเป็นสีดำทั้งอันแข็งแรงทนทานครับเป็น power weapon สามารถแทงทะลุเกราะ Terminator ได้อย่างง่ายดายร่วมด้วยนะครับตรงปลายหอกนี้มีการติดตั้งปืนเลเซอร์นะครับที่สามารถยิงได้ทีละนัดแต่มันรุนแรงสามารถยิงทะลุรถถังได้ ตัวหอกอันนี้นะครับเคยมีการพูดถึงโดยตัวของชิวกัปตันวาเรียนนะครับว่า เขาเห็นหอกอันนี้แล้วแล้วเขาจำได้เลยว่าชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นของคัสโตดีแน่ๆแต่เป็นของที่ก่อนยุคของเขาและมันเคยถูกใช้งานมาแล้วและก็มีรูปร่างที่แปลกไปแต่เขามั่นใจได้ครับว่าเนี่ยคือของคัสโตดี ชื่อของ Asterion Moloc ครับได้แรงบันดาลใจมาจากกรีกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งมาจากไบเบิลก็คือตัวของ Asterion เนี่ยมาจากกรีกครับแล้วก็ตัวของ moloc เนี่ยมาจากไบเบิลตรงนี้เดี๋ยวผมพูดถึงก่อนนะว่าแต่ละอันเป็นอะไร Asterion ครับเป็นชื่อของ minotaurs ครับที่บิดาของเขาเนี่ยครับคือราชาไมนอสแล้วก็มีภรรยาครับชื่อว่าแพสพีนครับเมื่อเกิดออกมาเนี่ยกลายเป็นกระทิงหัวกระทิงแล้วก็โตเป็นคนครับเขาเห็นว่าเป็นตัวประหลาดก็เลยจับขังเอาไว้ครับในเขาใต้วงกตซึ่งตำนานเรื่องนี้ผมไม่ได้อ่านเยอะเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไว้มีเวลามานั่งเจาะลึกเรื่องของกรีกกันบ้างไหมใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ดูได้ครับว่าอยากสนใจก็เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วก็มาคุยให้เนาะ ส่วนชื่อของ moloc ครับ คำว่า moloc เนี่ยเขาว่ากันว่าอันนี้จากข้อมูลที่ผมได้มาเขาบอกว่าอันเนี้ย มันอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลครับพูดถึงเรื่องของตัวตนครับที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับ minotaurs ก็คือว่ามีหัวเป็นกระทิงแล้วก็มีลำตัวเป็นมนุษย์ครับตรงนี้ใครแม่นไบเบิล confirm ให้ผมหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ต่อไปอันนี้สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของทฤษฎีมากมายครับที่พูดถึง Asterion Moloc ครับว่าเขาเป็นใครแล้วกลับมาได้ยังไงหรือเขาเป็นอมตะจริงๆส่วนนี้เป็นส่วนทฤษฎีที่เป็นแฟนๆของ Warhammer เนี่ยตั้งขึ้นมานะครับไม่มีเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยสนับสนุนอยู่ฉะนั้นครับก็ฟังเป็นหูให้หูแล้วกันนะครับไว้รอตัวของ Official เนี่ยประกาศออกมาแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วคืออะไร ทฤษฎีที่ 1 ครับ Asterion Moloc ครับเป็นเพียงแค่ชื่อที่มีไว้สำหรับ Chapter Master ของ Minotaur เท่านั้นครับผู้ใดที่ได้รับเลือกครับจะเข้าสู่กระบวนการล้างสมองปลูกถ่ายความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดครับของคนก่อนหน้าเพื่อกลับมาปฏิบัติงานต่อได้ทันทีข้อนี้ครับผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงจากกระบวนการของ Minotaur เองอยู่แล้วครับที่มีการใช้เทคนิคในการดัดแปลงสมองแล้วก็ความทรงจำเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงสามารถสร้าง spacemarine เนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ขาดแคลนเลยครับตรงนี้มันมีเพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า ไอตัวของ Minotaur เนี่ย มีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีในการโคลนนิ่งครับแล้วก็ทำการ cloning Asterion Moloc เอาไว้แบบสำรองเอาไว้เกิดตายปุ๊บก็อ่ะเอาร่างใหม่มาแทนเลยณขณะนั้นแต่ว่าไม่โคลนไว้เยอะคือทีละร่างทีละร่างเอาไว้เป็นไปได้ไหมอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าเป็นไปได้ไหมนะครับจริงไม่จริงก็ลองคิดดู ทฤษฎีที่2ครับเขาแค่ตายไม่เป็นอันนี้เป็นเรื่องปกติครับที่เนื้อเรื่องต่างๆครับจะถูกเขียนมาให้ตัวละครใดๆเนี่ยมี plot armor ที่หนามากๆในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่รอดแต่ moloc ครับจะต้องรอดเพื่อให้เนื้อเรื่องเนี่ยเดินต่อไปได้อันนี้ก็เป็นไปได้ครับว่าเขาอยากจะเขียนให้เขาไม่ตายเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษแค่นั้นเองหรือผู้เขียนครับต้องการให้มีมิติที่ลึกลับมากยิ่งขึ้นไปอีกประมาณว่าตัวละครเนี่ยมีมิติมากขึ้นว่าโอ้มีเรื่องลึกลับนะว่าเขารอดมาได้อะไรอย่างนี้ ทฤษฎีที่3ครับเขาผ่านการดัดแปลงร่างกายมามากมายครับง่ายๆก็คือว่ากลายเป็นเหมือนไซบอร์กไปแล้วครับเกือบทั้งตัวก็คือว่ามีเครื่องจักรเนี่ยแทบจะทั้งตัวแล้วครับดังนั้นเมื่อเกิดความเสียหายเนี่ยจึงไม่กระทบต่อชีวิตของเขาก็ค่อนข้าง make sense ครับเพราะว่าจากที่ตัวของคาสโซดีนะครับเขาเคยมองแล้วว่าเอ๊มันดูแปลกๆนะมันเหมือนเป็นหุ่นยนต์มากกว่าเป็นคนซะแล้วอ่ะมันดูไม่ใช่คนก็เป็นไปได้ครับที่เขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะความตายมาได้หลายต่อหลายครั้งก็เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยที่เป็นเครื่องจักรไปมากกว่า 50% หรือว่า 80% ไปแล้วแต่ก็ยังอธิบายบางอย่างไม่ได้นะครับว่ารอดมาได้ยังไงอย่างเช่นการระเบิดเนี่ยเขาไม่น่ารอดมาได้อย่างนี้ก็เป็นไปได้ ทฤษฎีที่4ครับ gene seed ของเขามีความพิเศษทำให้ฟื้นตัวได้รวดเร็วอันนี้ผมมองว่าเป็นไปได้ยากมากที่สุดเลยแล้วก็ฟังดูเวอร์ไปครับเพราะว่าหากมี gene seed ประเภทนี้อยู่นะครับมันมีโอกาสที่สูงมากที่ gene seed ตัวนี้จะกลายพันธุ์ครับแล้วก็เกิดผลร้ายตามมาอย่างที่เรารู้กันครับว่าการไปยุ่งกับ gene seed เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจาก Curse Founding เนาะ ทฤษฎีที่5ครับเขาเป็น Perpetual ใครยังไม่รู้ว่า Perpetual คืออะไรครับสามารถคลิกไปดูคลิปเรื่องของ Perpetual ที่ผมเล่าไปแล้วนะครับก็คือว่าคนพวกนี้เป็นมนุษย์อมตะครับของจักรวาล 40K ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาจักรวาลนี้อยู่แล้วครับมันจะมีมนุษย์อมตะเนี่ยโผล่ขึ้นมาบ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยครับหรือว่าชาวคอมมูทั้งหลายนะครับเขาบ่นว่ามันใช้มุก Perpetual เนี่ยมากเกินไปแล้วในยุคของ Holacracy พอจะมาใช้ยุค 40K เนี่ยมันก็เลยไม่ work ครับดังนั้นครับก็เลยเหมือนเป็นว่าน่าจะถูกปัดตกไปว่าคงไม่ใช้มุกนี้อีกแล้วแหละเพราะเรามีตัวของ Grey Knight ที่ไม่มีวันตายไปแล้วคนหนึ่งจะมามีตัวนี้มันก็ดูแปลกๆไปนะครับตรงนี้เห็นเช่นไรก็ลองคอมเมนต์กันดู ทฤษฎีที่ 6 ครับ เขาคือ Custodes ที่ปลอมตัวเข้าไปครับ ประมาณว่าถูกล้างสมองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาเป็นตัวของ Asterion Moloc ตรงนี้มีการพูดคุยกันนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่สามารถต่อสู้กับ Custodes ได้ มีความแข็งแกร่งขนาดที่ว่าสามารถล่า spacemarine ได้ ก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าตัวของ Custodes เองครับ ถูกสร้างมาเพื่อองค์จักรพรรดิโดยเฉพาะ วิธีการครับก็ซับซ้อนมากๆ ไม่มีใครทราบด้วยซ้ำครับว่าจะทำได้ยังไง นอกเสียจากว่า Custodes คนนั้นครับ ตั้งใจที่จะถูกให้ High Lord เนี่ยควบคุมเองผมว่ายังไงก็ยาก เพราะ Custodes เนี่ยยังไงก็ถูกสร้างเพื่อมาเพื่อองค์จักรพรรดิเท่านั้น แล้วก็มุมมองเขาเนี่ยแทบจะไม่แชร์กันเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกันครับว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ ทฤษฎีที่ 7 ครับ เขาคืออาริกทารานิสครับ คืออดีต Thunder Warrior เพียงหนึ่งเดียวครับที่รอดชีวิตมาได้ แล้วก็ค้นพบวิธีการรักษาร่างกายครับให้ไม่ให้เสื่อมสภาพได้ จุดนี้มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันครับว่าเขาครับอาจจะทำการเก็บตัวเองไว้ ฝังตนเองเอาไว้ครับ และถูกค้นพบอีกครั้งหนึ่งในช่วงของศตวรรษที่ 40 แล้วก็กลับมาครับ ซึ่งคนที่เจอเนี่ยดันเป็น High Lord of Terra แล้วก็ High Lord of Terra เนี่ยเสนอว่าถ้าไม่อยากให้เรื่องราวของเจ้าเนี่ยถูกแพร่งพรายออกไปถูกตามล่าอีก ก็จงจำยอมทำงานซะอย่าปิปากอะไรประมาณนี้เป็นไปได้ไหม อันนี้ผมก็ว่าเป็นไปได้ แต่ทาง Thunder Warrior เนี่ยเขามีศักดิ์ศรีมากนะ ผมว่าเขาไม่น่าจะทำแบบนี้ แต่เขายังอยากรับใช้องค์จักรพรรดิอีกเหรอ ตรงนี้ผมก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าเป็นไปได้เหรอ ทฤษฎีที่ 8 เขาคืออดีตนายทหารจาก Iron Warrior ครับ ตั้งแต่ยุคของ Great Crusade ครับ ถูกขับไล่ออกมาจาก Legion เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพอร์เทอร์โบเนี่ยเริ่มที่จะบ้าอำนาจครับ แล้วก็ไล่ฆ่าผู้เดียวกันเอง ว่ากันว่าลักษณะนิสัยที่คล้ายคลึงกับพวก Iron Warrior เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากอดีตนายทหารคนนี้ หรือว่านายทหารคนนี้ยังอยู่มาจนปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ เป็นการแช่แข็งนอกแล้วก็ข้ามยุคข้ามสมัยมาแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ แต่ผมว่าไม่น่า <laughs> ผมว่าไม่น่า ผมว่าไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น ใช่ครับ ต่อให้เขาเป็นภักดีครับ ผมว่าเขาก็ไม่น่าเข้ากับทาง High Lord แล้วมองว่า High Lord เนี่ยน่าจะไม่ work ที่สุด เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น gene seed เสียมากกว่าครับ ที่ได้จาก Iron Warrior มาปรับแต่งเป็นของ Minotaur ตรงเนี้ยน่าเชื่อมากกว่าเนาะนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ Asterion Moloc นะครับกับปริศนาของเขาว่าสรุปแล้วเขาเนี่ยเป็นใครแล้วก็แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงทำไมถึงเอาชนะความตายได้ถึง 7 ครั้งนะครับ และก็ทฤษฎีต่างๆมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาครับว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างหนึ่งในนี้ก็เป็นได้เนาะใครชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าชอบแบบไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย